สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เราก็มีภารกิจอีกแล้ว เหือไรไข่ย่อยอีกแล้วคอยนะ เดี๋ยวจะไปส่งหมูก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวหมูจะไปส่งหมูก่อนเดี๋ยวจะไปส่งน้องผึ้งกลับ กลับบ้านก่อนเนาะ ไปไปไปกลับห้อง แล้วเราก็สิเลยไปหาน้องสาวหลาเลย แต่มันช่างสุดยอดจริงๆทุกคน โอ้ฝนหัวฝนหัว เบียดอย่างมากเนาะตอนนี้รถรอนะจ๊ะ มันเบียดรถในซอยหลาย นอนว่าทุกคน จะเอ๋รัดจังแต่ตอนนี้เราจะไปส่งน้องผึ้งกันนะทุกคน
ฮ้อน สายน้ำผึ้ง
สวัสดีค่ะ
อืม
น้ำผึ้งเดือนห้า <laughs> เอเม
อืม
สวัสดีค่ะเอมี่ ว่าพาเอมี่ออกไปนั่งแบบว่านั่งรถเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยเนาะ
รถนั่งรถตากแอร์
ฮ้อนหลาย ตอนนี้แบบอะไรใครย้อยยังว่าทันแล้วเนาะเพราะว่ามันฮ้อนแห้ง โอ้ขอบคุณขอบคุณรถละจัง <laughs> โอ
ที่รู้สึกว่าแอร์มันเป็นอย่างนี้เหรอ
้ ตุโดนแอร์แล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอโอ้ยขอบคุณมาก
ช้างคนมีของแอร์อุ้ยหอนจนปวดหัว
ฮ้อนจนปวดหัวเลยเลยทุกคนเลย นี่โซเฟอร์ของเฮาเมื่อนี้เนาะ พาไปหล่อเนี่ยจักหน่อยเนาะเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่า หยุดก็ไม่ได้ไปทางใดเลยหยุดจะแบบ อยู่กันแบบ <laughs> หกหก
อยู่แบบครอบครัว
อบอุ่นมากอบอุ่นจนฮ้อนเลย อบอุ่นแห้งเลยคนเลย โอ้บรรยากาศแบบว่า แดด แดดพี่น้องว่องไปโอ้ยที่สุดเลย ตอนนี้ครับไปส่งสายน้ำผึ้งส่งสายน้ำผึ้งกลับเชียงใหม่ <laughs> อยู่บ่ไกลกันดอกเนาะน้องผึ้งมันมาเล่นนะน้องออมแล้วก็สิพาไปส่งแล้ว
ลูกชายคิดฮอดบ่
โอ้ยแดดมึงพี่น้องเลย แดดคักแดดนี่ แดดอีหลีเอาเหรอจนแหวมาข้างในเลย ต่างจังหวัดตอนนี้ก็ติดหลาย
ศรีสะเกษอำเภอประกาศเมื่อเลย เมื่อเขาเอาพื้นแท้แล้วพี่น้องเลย
เมื่อบ่ได้ช่วงนี้ ต้องรอ
เมื่อเป็นคนดังเลยล่ะ
รออย่างเดียว รอให้โควิดชา ตอนนี้ไปใส่แบบบ่ได้เลยเนาะ เมื่อบ้านก็เมื่อบ่ได้ดอกหลักจังเมื่อก็ได้กักตัวอสมมาเยี่ยมบ้านแล้วก็กักตัว นี่เขาก็ไปส่งน้ำผึ้งกับ กับห้อง <laughs> ไม่ได้ไปส่งกับภูมิลำเนาเลยกับห้อง
อืม
ยากนะคะทุกคนอยู่คนละฝั่งนะน้องผึ้งอยู่ฝั่ง พระรามสาม ใช่ไหมพี่
อืม
ผึ้งอยู่ฝั่งพระรามสามนะ
จำทางกลับบ้านได้ปะ
โอ้โหมันมันแรงจริง
เมื่อกี้ไก่ทอดเราถือกลับมาหรือเปล่ากำลังในห้องเสีย
โอ้ไม่รู้ โอ้บรรยากาศ กรุงเทพรถโล่งค่ะ แดดนะทุกคน แดดอย่างแรงโอ้เห็นยังกันเนาะ <laughs> เลยคิดเหาะแถวนี้เนาะพี่น้องถนนเธอ ก็ยังคงมีรถติดติดไฟแดงซื่อ รถติดไฟแดงคือว่าเขียวเลยแนม
เพิ่งเคลียร์เมื่อกี้เองเนาะ
ทางนี้ยังแดงอยู่เขาจะเลี้ยวมั้งพี่ทางนี้
อืมไปซีเมนตัว
พี่อยู่ผิดซอยเปล่า
อ้าวบ่ได้เลี้ยว
หรอ ไปแต่โดนเลยจำบ่ได้เลยจะอยู่บ่อนใด โอ้ยถึงแอร์แล้วใครแน่ไม่แห้งยาว
เนื้อตากแอร์กระยะ
วันอาทิตย์นะทุกคนอันนี้คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คนรถกะมีแน่แต่บ่หลายนะ ถ้าเป็นวันทำงานก็จะหลายอยู่ ปกติอะแต่ซุมื้อบ่ฮู้ว่าปกติบ่ อาจจะผิดปกติหรือเปล่าคือว่าไง เขตบางคอแหลม โอ้ที่นี่แถวนี้เป็นเขตบางคอแหลมมาดิ เขตบางคอแหลมยินดีต้อนรับ จะไข่แน่ นั่งอยู่ในรถนั่งอยู่ในรถก็สิไข่แน่โอ้ย
เมื่อกี้ร้อนมากเลยนะในห้อง
โอ้ อาจารย์ปิดฝาไฟบ่ได้ปิดเด้นั่งอยู่ในรถ ฮ้อน หอนแห้งแห้งมื้อนี้แดดคักแดดแน่
เรียกมังไรว่าพื้นเรียบข้างหน้าบอกเลิกไปอีก
ไปตรงเลย
ต้องไปอีกแล้ว
พรุ่งนี้ก็ไปทำงาน
เขาเนาะ
คิดถึงก็ไปหานะ
ค่ะ
แต่อย่าไปบ่อยเข้าใจไหม
อย่ามาแบบนั้นเลย
ช่วงนี้มันโควิดอยู่ อย่าไปบ่อยนะ
อย่ามาบ่อยเจ้าของบ้านแนมนาเลย เลี้ยวข้างหน้าบอก ข้ามสะพานได้ไหม
ข้ามได้
เขียนเราไฟแดง
ใช่เปล่าใช่เปล่า
เจ้าของคนใหญ่โควิดนะ
ย่านและไม่เห็นว่าแอลกอฮอล์เต็ม
อืมเขาย่านเลยเนาะ
ช่วงนี้เขางด
ของบ้านกับบุคอยต้อนรับปันใดเด้เขาเจ้าย่านช่วง
เขางดช่วงนี้งดหากัน
มันก็มาคิดฮอดกันทั้งช่วงนี้ จริงๆแล้วไม่ได้เจอกันกี่ปีเพิ่ง
นานมาก
เกือบยี่สิบปีแล้วเจอกัน
นานมาก สิบปีสิบกว่าปีได้ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยวัยละอ่อนด้วยกัน มาเจอกันอีกทีก็เฒ่าไล่เติบ คนแถวนี้อะเฒ่า
เราจนเถามันจนไม่เห็นงานนำนะ
จนเขาแบบว่า ท่านมาเห็นงานน้ำเฮาแล้วตอนนี้ พากัน
พี่ปองเรียกปอง
ใหญ่เบิดแล้วแล้วก็พากัน ต่างใช้ชีวิตจังต่างกันไปแยกกันไปเติบโตทางไปทางมันเนาะ โดนๆมาพอกันเทื่อหนึ่งก็ดีใจ น้ำผึ้งตัวน้อยๆแต่ก่อนนะ
ตอนนี้รับไม่ได้
ตัวน้อยๆตัวเล็กๆ กับเอมมี่อ๋อมกุ้งนะสี่คนแต่ก่อนเนาะ บุคคลมันก็สิใหญ่เนี่ยน้อยนึง แต่ซุมเพิ่นแบบว่ากำลังแบบมึนๆอ่ะ หัวเฮียงหัวกันสามสี่คน
เอ็ม
โอ้สุดยอด
เอ็ม
ใช่ไหมเอมมี่
ฝนจะเป็นหัวหน้า อีฝนฝนหัวหน้าร่องก็เป็นเอมมี่
พี่พี่ฝนพี่ฝนเป็นหัวหน้าใช่ไหม
ลูกทีมเพิ่นก็จะมีพึ่งกุ้งอีอีอ๋อม
รุ่นคอเงินแน่นี่นะรุ่นคอเงินเก่ง
สาม เขาเงินซื้อขนม
กินเก่งนี่แต่กุ้งกินบ่ทันหมูเลยกุ้ง เอ็มกับออมนี่ห้วย อย่าว่าเด้อเอ็มกับออมนี่ฉลาดมาก
ฉลาด เขารู้จักวิธีกักตุน
รู้จักวิธีกักตุนกินเงาะกับขอดใส่เสือเด้ กินไปน้ำแขวพอดีเนาะ กินกินไปน้ำแล้วก็ขอดใส่เสือขอดใส่เสือส่วนกุ้งในแขวบ่มี <laughs> แขวเพิ่นเหียนตอนยังน้อยเพิ่นกินเพิ่นก็กินแบบ คันว่าหมูกินหมูกระทะกะกินได้แต่วุ้นเส้นแขวบ่มีหรือว่ากินบ่เป็นก็บ่ฮู้นะตอนนั้นเนาะมันยังน้อย คันมามักเงาะกะ บ่ได้เอา ไปขอดใส่เสือคือหมู่ดอก กินทีละหมากสองหมากเฮ็ดแบบน้ำแนมน้ำแนมเหมือนจะไม่ดื้อนะ พันใหญ่มากโอ้ย
ตั้งวง
อันนี้คือกันเนี่ย อันน้อยๆตะกี้นะคือสิบดื้อใหญ่มากมันมึนคักเลยนี่ มึนบ่พึ่ง ที่สุดใช่ไหม
มันเป็นเรื่อง
<laughs> มึนบ่ มึนคักเนาะ อย่ามึนไรเด้อมึนให้น้อยๆลงเพราะว่าเริ่มเริ่มอายุเยอะแล้ว ช่วงนี้น่ะมีแรงทำงานก็ตั้งใจ ทำงานเก็บเงินช่วยอีพ่อสร้างบ้านเด้อ เห็นไหมเนี่ยเอมมี่กับน้องอ๋อมเนี่ย เขากำลังเก็บเงินสร้างบ้านอยู่นะตอนนี้เขาช่วยแม่เขาสร้างบ้านนะ
ยังเวลาตื่นเลย
อย่าไป อย่าไปยอมแพ้อ๋อมกับเอมมี่นะกุ้งเขาก็ช่วยป้าเหมือนกันนะกุ้ง แต่ว่าเอมมี่นี่จะดีหน่อยนะมีอ๋อมด้วย ก็จะดีหน่อย สองคนช่วยกันโอ้พระเจ้าสางยังอีกแล้วเนาะเนี่ย
ปวดสร้างสะพานขามยัง
จังแม่นยังพูดพี่น้อง มาแถวนี้ก็จะมี ก่อสร้างหลาย เอาคนท่าสีใหม่บนนี้เนาะ
นั่นแหละ
สงสัยมันมืดนึกว่าเขาทาสีใหม่จริงๆอืม
แม่นบ่
โอ้ย ไม่ได้นั่งรถแล้วจ้างเฮิงเติบแล้วคือว่า คิดฮอดอยากไปทะเล
คิดอยู่นะวันนี้ว่าอยากไปทะเลกลัวไม่มีที่นั่งเว้ยเขาเก็บหมด ใช่ไหมเอมมี่
ใช่ไหม
ทะเลอะไรเขาก็เก็บที่นั่งหมดใช่ไหม
เขาจะเหลือไว้ทำไม ก็เขาไม่ให้ไป นะทุกคน คิดฮอดทะเลมันฮอดแล้วคิดฮอดคิดฮอด สาวหลาว่าอยากไปทะเลกับเจ้าเอ้ยปอง รอไปก่อนปีหน้าแน่ๆคิดว่า
ไปแต่ ไปแต่กับน้องบ่
ปีหน้าขอให้ให้โควิดซาแล้วค่อยไปเที่ยวด้วยกันนะทุกคน ไปไปดูทะเลเฉยๆก็มีแห้งแล้วมันเป็นอีหยังกับทะเลกับโบโห
เลี้ยวนี่มันบ่นาง
มันผ่อนคลาย สะพานอะไรอยู่ข้างหน้า โอ
เป็น้ไง
เริ่มโซ
เอาหย่อนสวน
ข้ามถนนย้อนตอนมามาแบบชิวๆย้อนแต่ผีมาแค่นี้ผ่าข้ามถนน
<laughs> พ่อใหญ่หย่อนสวน ชิลมาก ชิลมาก
นี่ว่าสิมาเขาโรงงาน
เออก็มา
บิ่งนับเงิน
ฮะ
บิ่ง
ก็มารับ มาติละซอยนี่บ่ห้าสิบเจ็ดนี่บ่
แม่น
ซอยห้าสิบเจ็ดนะคะ อ้าวป้ายแดงนะจ๊ะป้ายแดง
สี่สองสองแจ็คสิซื้อทะเบียนรถป้ายแดงไปหนึ่งคนก็
โอ้โหรถจ้า
โอ้บ่อึดแนวกินพึ่งมึงอยู่นี่ละมึง
โอ้ยางมาเห็นโหลด
เซเว่นใดมึงมาเซเว่นนี่บ่
อู้เซเว่นนั่งฟังผม
ย่าเอาเซเว่นใด
นี่เซเว่น
ปากซอยเลยบ่
นี่ปากเซซอยเซเว่นอายา
บ่
แต่เนี่ยเหรอ
แมน นั่งวินมาสิบบาทไปกลับสิบบาท
โอ
แต่มัน้ลึกเนาะมันเลยได้นั่ง
มันซอยลึก
มันบ่มีรถบ่ยา
มีแต่มันบ่ขี่
อืมผัวมันบ่
มันบ่มีหม้องจอด
ลึกลับซับซ้อน
ว่าให้ผัวมันมาส่งบ่
บ้านน้องอยู่ซอยลึก
ลอตเตอรี่เหลือหลายเลย
ซอยลึกซอยลึก
เลยซอยแล้ว
นายไซ
ละจังเลยซอย เอาละจังเลยซอย มีรถตามหลังมาบ่
เข้ามาก่อนละ
เออให้เข้าเจ้ามาก่อน เก็บหูด้วยค่ะลูก
ถือทางขยะเขาอยู่
ไม่ ไม่ถูก
ใกล้ๆหนึ่งแบบอันยาวมันยังนางเซ็กซี่แล้วนางวิ่งมากก็ได้ไกลได้ละมั้ง
ซอยลึกกว่านี้
เออตอนนั้น
ลงถ้อยแล้วลงซอยแล้วอ่ะ
ตอนนั้นกลับรถมองนี้
เอามันมีที่กลับรถไหม
มันบ่ให้กลับ
บ่ให้กันนี่เด้ซอย ไหน
กลับรถกลับรถเลยซอย
มอเตอร์ไซค์ด่ากูแล้วมั้งกูก็ลืมเบิ่ง
ไม่ได้มาโดนเติบแล้ว
เป็นคอนโดกันแล้วข้างในเป็นหมู่บ้าน
แม่นบ่ แต่ก่อนมันจะเป็นชุมชนแม่นบ่
แม่นชุมชน
มันก็อยู่ในโดนแล้ว
ซี
ทาง โอ้ยซอยแคบแฮง
แยกได้แยกนี้บ่ หึ
แม่น
จอดมึงได้แล้วบัดนี้ เอานี่บ่
จอดบ่ ไปอีกมีหม้องจอด
แน่ใจนะพึ่ง
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นจอดยัง
จอดรถแถวนี้ได้บ่วะ
แน่ใจนะ
มันมีบอลวนกลับรถอยู่ ยามึงจอดมึงนั่นนี่
จอดเรื่องอัน
เลี้ยวทางไหนบัดนี้
เลี้ยวซ้าย
หึ เลี้ยวนี่บ่
โอ้ยนะ ทำไมมันลึกลับซับซ้อนอย่างนี้น้องเอ้ย โอ้ยมันเป็นอันนี้เบิดเลยนี่แถวนี้
เปลี่ยนเป็นคอนโดหมดเลย
โอ้โห เปลี่ยนหมดเลย โอ้โห
เปลี่ยนเป็นคอนโด
เป็นห้องเช่าหมดแล้วเป็นคอนโดหมดแล้วเนี่ย โอ้โห
พวกรถเก๋งนะบ่มีรถแท็กซี่หม้องนั้นก็จอดนี่เด้
หึ
จอดไม่ได้จอดไม่
เข้าไปบ่
ใช่
ได้
เอาได้บ่
เขาได้อยู่แต่ว่าจะจอดตรงไหนอะตัดทางเขา
จอดได้แป๊บหนึ่ง
มันอยู่ลึกลับซับซ้อนจริงๆโอ้ยเบิ่งพี่น้อง
กรุงเทพเด้อ
กรุงเทพไหมเนี่ย กรุงเทพแถวพระรามสาม ลึกลับซับซ้อนมาก มาส่งแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ไปนะทุกคน นี่ห้องของพึ่ง พึ่ง มึน <laughs> พึ่งกวนมึนโฮ <laughs> ห้องเนี่ยแม่เขินแม่บกล้าเข้าห้อง
ที่ดื้อใหญ่
เดี๋ยวเข้ามาแวบมาแป๊บเดียวนะ จะไปแล้วนะ
จากกลางซอยเลย ไปไปไม่ได้
เพราะว่ารถมันเยอะมากเลย รถเต็ม
บ๊ายบายกันเร็ว
จอดกลางซอยเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาจอดนานไม่ได้
ไป
ไปแล้วนะ
นั่นแหละมีงานก็ไปเรียนนะ
บายบาย บายบาย
แม่ยังไม่ได้ซื้อยายก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาให้กินเลยเดี๋ยวยายแวะมาใหม่
อ้า
อะไรไปไม่ได้
จะไปไหน รองเท้าใคร
แน่
เรองเท้าใคร
บายก่อนนะ บายบาย
บ๊ายบายก่อน
บายก่อนมังกร บายบายครับ
ตาหักเลยวะ
ปองคือแม่มันน่ะ
แม่